สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบผมนะครับโบกาชาบูไกด์พาเที่ยวสงกรานต์นั่นเองนะ ก็บอกเลยว่าวันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายสำหรับคลิปสำหรับภาคหนึ่งนะครับนะสำหรับไกด์พาเที่ยวสงกรานต์นะคือแบบนี้ผมไม่จะสามารถผมไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะคือมันติดปัญหาตรง slow game นั่นเองนะนี่คุณเห็นตรงบริเวณตรงนี้ไหมครับนะมันขึ้นว่า slow game นั่นเองนะคือเวลาคุณเข้าไปในเซิร์ฟเนี่ย มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาคุณเดินเข้าไปเนี่ยแล้วเสร็จแล้วคือคุณไปคลิกของใช่ไหมหรือว่าดูเพื่อนอ่ะเพื่อนเหมือนจะค้างไม่ก็เหมือนจะชะงักไปเลยอะไรอย่างนั้นแล้วก็เวลาเราคลิกของแล้วเนี่ยเหมือนของมันจะไม่ขึ้นให้เรานั่นเองนะครับนะผมก็ลองเข้าไปเล่นได้สองสามรอบแล้วนะครับนะก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาในเรื่อง slow game จริงๆนะครับนะก็ไม่อาจจะสามารถอัดให้ท่านผู้ชมดูได้นะก็แต่ผมก็จะบอกรายละเอียดในนี้ให้ได้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะก็ดูเหมือนว่าในนี้จะมีงานเหมือนงานวัดนั่นเองนะครับนะก็ จะมีเหมือนพวกซุ้มนะครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้เป็นรูปปั้นตรงบริเวณจุดเกิดของท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณเครื่องเล่นนะครับนะตรงบริเวณงานวัดนี่ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่นเองนะจะมีฝั่งซ้ายขวานั่นเองนะครับนะก็ดูเหมือนว่าจะมีประมาณเท่านี้นะแล้วก็จะมีโรงเรียนหลอนนั่นเองนะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะแล้วก็จะมีเหมือน เออเต็นท์ต่างๆเช่นเต็นท์พี่คชาเต็นท์พี่แตงฟอชิงเต็นท์กู้ภัยเต็นท์กาแฟเต็นท์อะไรประมาณนั้นนะครับเต็นท์เสื้อผ้าอะไรประมาณนั้นนะก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับนะก็ผมไม่อาจจะสามารถเข้าไปอัดได้นะก็ต้องขออภัยสำหรับ คลิปนี้ด้วยนะก็สามารถมาพูดได้เพียงเท่านี้นะครับนะไม่อัดได้อัดไม่ได้นะครับนะก็ สำหรับวันนี้โบกาชบูก็ขอจบ คลิปพาทัวร์สงกรานต์นะขอจบแบบ อี พี สำหรับพาทัวร์สงกรานต์นะภาคหนึ่งนั่นเองนะครับนะตอนนี้จะเป็นตอนที่ห้านะสงกรานต์ปีสองพันยี่สิบนะแบบนี้นั่นเองนะก็ถ้าอยากถ้าผู้ชมอยากจะเข้าไปเล่นก็ผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้นั่นเองนะครับนะก็ผมไม่สามารถเข้าไปเล่นได้จริงๆนะครับนะอัดให้ไม่ได้ด้วยนะผมอัดประมาณ สองสาม รอบแล้วนะครับแต่ที่ผมอัดทุกครั้งนี่มีปัญหาหมดเลยนะครับนะก็ ไม่อาจจะอัดให้ได้นั่นเองนะครับนะก็ขออภัยนะนี่ก็จะเป็นแบบแนว roleplay แนวงานวัดนั่นเองนะครับนะก็นี่ นี่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะถ้าคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปดูก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้นะเดี๋ยวถ้าปีหน้านี่เขามีอย่างนี้อีกแล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่อง slow game อีกนี่เดี๋ยวปีหน้าผมก็จะมา map นี้ให้นะครับนะจริงๆแล้วนะกะว่าผมจะกะว่าจะเอา map นี้เนี่ยเป็น map สุดท้ายในการปิดคลิปปิด พาทัวร์สงกรานต์ภาคหนึ่งนั่นเองนะแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าเราเข้าไปเล่นแล้วมันมี slow game นี่ไงนะครับนะก็ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไกด์พาทัวร์สงกรานต์ก็ขอลาไปก่อนนะครับนะจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะอัดคลิปอย่างนี้หรอกนะก็ไม่อยากอาจจะมีแต่เสียงแล้วก็มีแค่ภาพหน้าปกเฉยๆนะแต่ว่ามันมีปัญหาในตัวเกมจริงๆนะครับนะก็ต้องขออภัยนะเลยอัดไม่ให้ไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับนะถ้าใคร ถ้าใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ให้แก่ช่องของผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ออกมาเพื่อแจ้งเตือนท่านผู้ชมว่า ผมไม่สามารถอัดได้จริงๆนะครับนะก็บ๊ายบายนะครับนะ